ก็ตอนนี้ก็เป็น เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยไปในในส่วนของที่นั่งสำหรับ พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์นะคะที่จะมา สวด ในงานฉลอง พัดยศของพระครูสมุวิโรจน์คุณวีโร ก็ตอนนี้เคลียร์แล้วทั้งหมด สิบสอง รูปนะคะเริ่มจากเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็เป็นท่านเจ้าคุณจากผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอารามหลวงจากวัดประยุประยุรวงศาวาสนะคะแล้วก็ตามด้วยท่านเจ้าคุณรวมนะคะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะคะแล้วก็ยาวมาเลยก็ทั้งเจ้าคุณทั้งหมดหกอะค่ะหกรูป แล้วก็จะเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ นะคะด้านบนนี่ตอนนี้ปูพรมแดงละก็รอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยนิมนต์หลวงพ่อสุรชัยจำลองออกไปประดิษฐานนอกพระอุโบสถ แล้วก็จะต้องจัดเวรยามเฝ้าด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนนิมนต์ท่านไปซะหายอะว่างั้นเถอะ ก็ภาคส่วนในโบสถ์นี่ก็เรียบร้อยทีนี้ก็มาดูข้างนอก นะ ข้างนอกก็จัด ไปได้บางส่วนละ อันนี้ก็จะเป็นอ่าง สำหรับลอยเทียนสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่จะ นำเข้าปลุกเสกโดยหลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์ด้วย นี่ตั้งด้านหน้าพระอุโบสถเลย แล้วก็จัดดอกไม้ ตรงนี้ก็ตักที่เห็นนี่ก็จะ ประดิษฐานองค์หลวงพ่อสุรชัยจำลองซึ่ง ในเราในในในอ่างเนี่ยเราก็จะทำเป็นน้ำหล่อ ก็คือน้ำรอบองค์หลวงพ่อหรือวางดอกไม้ให้เต็มเลย สวยมากเลยนะพอจัดเสร็จแล้ว ก็ไอเดียดีนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ผูกผ้าสีไปโอเคละ เลงอะไรอยู่อ่ะคนนั้นน่ะเลงอะไรอยู่ ฮะ เลงอะไร เหนื่อยยืนเฉยๆเหนื่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการผูกผ้าสี ก็เป็นพวกคุณพระแล้วก็โยม ช่วยงานวัดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกา <laughs> มาช่วยกันนี่ ช่วยกันล้างพัดลมช่วยกันทำอะไรเรียบร้อยก็เหลือจัดสถานที่อีกบางส่วนก็คือโต๊ะหมู่บูชาสำหรับพระพุทธแล้วก็มีตั่งวางตาลปัตรพัดยศ ก็โดยส่วนรวมก็โอเค ทุกคนไม่ทำงานยืนเลง